สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกับคุณยายหน้าใสอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็ อาอยู่ในโหมดของริมทะเลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณยายหน้าใสก็จะ พาเพื่อนๆมา เลาะชมริมทะเลแล้วก็ ตรงนี้นะคะ จะเป็นอะไรนะไอ้ coffee shop หรือว่า ร้านคอฟร้านกาแฟ ที่ริมทะเลแบบว่า สวยมากไอ จะมีที่ให้เด็กเล่นนะคะ มีค่ะเเขาเรียกอะไร chocolate fish chocolate fish เนาะ นี่แหละค่ะ ชื่อร้านชื่อร้านชื่ออะไรเนาะ เอ่อ ว่า เขาจะอะไรนะพวก family มาเล่นมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะ มี ที่นั่งเล่นให้ลูกให้อะไรด้วยนะ เนาะ ก็ที่นี่นะ แล้วก็บนภูเขาทึบนู้นนะคะข้างข้างหลังนู้นนะคะ เอ่อจะเป็น จะเป็นด้านนู้นเนาะบ้านคุณยายก็จะอยู่มุมทางนู้น แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ร้านกาแฟแล้วก็ ลงมาดูอะไรกันเนาะ นี่ค่ะ ริมแม่น้ำเนาะเดี๋ยวจะให้ดูภาพสวยๆ ก็เป็นวิวที่งดงามนะคะเช้านี้เนาะ ช่วงนี้ก็ แดดกำลังจะเริ่มแรงเนาะจะ ใกล้จะสิบโมงเช้าแล้วเนาะ แดดแรงมากค่ะสะท้อนแสงอาจจะไม่มองเห็น นะคะปกติก็ คุณยายก็จะถ่ายอยู่ ข้างบนเนาะก็จะเห็นแบบว่าที่มานั่งชมวิว ชมวิวแล้วก็เป็น เครื่องบินลงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นริมแม่น้ำข้างล่างนะคะข้างล่างนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟแล้วก็มีพวกอาหารฝรั่งขายด้วยนะคะ เนาะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะลองชมให้ดู เนี่ยนะคะ นกบินล่อนอยู่ตรงนู้นนะคะ อ่าเห็นขาวๆแวมๆตรงนู้นนะคะ กลางแม่น้ำนั่นเนาะ อ่าคิดว่า นกนางแอ่นมันลงไปกินปลาอย่างเงี้ยเลยเพราะว่า อ่ามันอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่อะไรนั่นเนาะ อ่าตรงบนนู้นเนาะปกติก็จะ อืม ก็จะอยู่ในหมวดหมู่นู้นเนาะข้างบนนู้นเนาะ อืมแต่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนริมทะเล อ่าริมริมแม่น้ำเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน กาแฟ ไอ้ตรงนี้คงอ่าเป็นอะไรนะ เวิร์กช็อปของ อ่าปีเตอร์ที่ทำหนังที่อะไร นะคะตรงนี้เขา มันมันเก่าแล้วเนาะ อืมเขาก็เลยไม่ใช้งานเนาะ ตรงนี้นะคะแต่เป็นที่เก็บของเก็บอะไรนั่นแหละ เก็บของเก่าๆเนาะ แล้วก็เขาจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารของคุณยาย นี่นะคะถ้าภาพปกติเนาะภาพไม่ซูมมันก็จะเป็นขนาดนี้นะคะจะไกลมากเหมือนกันเนาะ ที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็น ฝั่ง city เนาะฝั่งในเมือง และอีกตรงนู้นก็จะเป็น นอกเมืองไปอีกนะคะ จะข้ามแม่น้ำไป เนาะ และนี่ก็จะเป็น สนามกีฬานะคะที่ใหญ่ที่สุดในในเมืองเวลลิงตันนะคะสนามกีฬา เนาะสนามที่แข่งกีฬาสารพัดอย่างเนาะ ที่เล่นรักบี้เล่นอะไรเนาะ Westpac Stadium นะคะที่เขาเรียกกันเนาะ แต่ตอนนี้ ตรงโน้นรู้สึกว่าจะมีเรือนักท่องเที่ยวมาจอดอยู่นะคะ นะ ก็ไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้เนาะ คิดว่ามันชำรุดผุพังเนาะเขาเลยไม่ให้เข้าไปเอ๊ะทำไมมัน แค่มันเอ มันปึ๊บปับปึ๊บปับ เนาะ
Big waves have come over here too.
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอกราบขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะ เพื่อนๆใหม่ก็อย่าลืมนะคะ กด sub เอ่อกดติดตามนะคะ กด subscribe แล้วก็ เพื่อไม่พลาดกับคลิปต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้คุณยายด้วยนะคะเนาะจะมีอะไรน่ารักหรือว่าสนุกสนานหรือว่าอะไร เปิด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 แบบได้มาให้ชมมาอะไรกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณเช่นเคยนะคะ พูดแล้วก็พูดอีกแล้วก็ต้องต้องตอกย้ำนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า อ่ากลัวเพื่อนๆไม่เข้าใจกลัวแบบว่าเนาะ อืม อยากให้เพื่อนๆได้ดูได้ เห็นกับคุณยายเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ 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 ขอบพระคุณนะคะ บ๊ายบาย